สวัสดีทุกท่านเด้อไทอุดรมาแล้วครับ เรามาดูเบื้องหลังทำงานเด้อ อันนี้ลงมาถึงพื้นที่เลยเด้อเนี่ย สดสดบทไม่มี เดี๋ยวมาเจอกัน นักแสดงของเราไปโน่นแล้ว มาดูว่าจะมี EP ภาคต่อไปภาคอย่างเนาะ
เดี๋ยวดีเนี่ยพาเราไปซื้อเสื้อผ้าอีก มองหน้าเอามันมองหน้า
ใส่สีส้มเนื้อสีแดงความบาดเนี่ย <laughs> ตัวไปตัวมัน
ตาหาเรื่องเข้าเถอะ
หน้าตาหาเรื่องเลย
เบิ่งดูมันเอา อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอยบ่เกี่ยวเด้อ อย่ามาเหลียวทั้งพี่ก็มันจะใส่สีแดง
จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นสักทีนะพี่ว่า ควายจะไล่คนใส่เสื้อสีแดง
บ่เคยหรอ
แต่ว่าทำไมเขาจ้องผมจังเลย
เบิ่งนะเบิ่งผักเข้ามาโอ้ยดูสะบัดเอาแล้วไง
โอ
เอาแล้วไง้
ยผักเข้ามากระแดงเสือกระแดงไปเส้นนี้
แทนที่เจยสิได้แลนนะบัด
ไม่มีอะไรจ้า เดินเล่นเฉยๆจ้า
ท่านที่เจ๊จะได้แลนครับ ที่คนจะได้แลน
พี่นัทเปลี่ยนเสื้อกันไหม
พี่นัท จะเปลี่ยนเสือกันแล้ววะ
พี่นัท อันนั้นเอาไว้ใส่พรุ่งนี้พี่
ครับแนมหนาครับแนมมองหน้าเอาเรื่องครับ
โอ้ยหันตามตลอดเลยนะ
เอาคือแน่จะข่อยผู้เดียว
เพิ่น
เอ๊
เหลแต่พี่ต้าผู้เดียวเนี่ย
ะจังไดเนาะมาจังนี้
นั่นนั่นนั่นพี่ต้า
พี่เจนพี่ เจนมาแล้ว
เอาแล้วมาแล้ว
ไปกันเด้อ
เอาแนมเอา
เอาเอา
พี่เจนไปเสื้อกันเด้อ
ไปไหน
ฮะ
กลับมา
กลับไปใส่เพิ่นบ่ได้ผูกไว้
ไว้ กลับมา
ยังอ้อมไกลๆเอา เออเพื่อน
โอ้
รถลงแล้วบาดเนี่ย เพิ่นรถหนาลงแล้ว
ก็ถือว่าสมมติฐานนี้เป็นจริงนะครับผม
บ่จริงเด้อเพิ่นเอาอีหลีเด้อว่างั้น
โอ้ยเนาะกลับด้านกระแดงที่เขาเสียไปกัน
เอาเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว
ก็ใส่เสื้อแดงมาไม่ดูกาลเทศะนะครับ เอาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้ยผมจับอยู่แล้วเหมีย
เพิ่นตื่นเพิ่นตื่น
มันเขาเห็นยังพุ่นอ่ะ
ต้องมาหลบ ต้องมาหลบก่อน
ข้างหลังก็มาแล้ว
ได้แล้วพี่ ตัวสวยๆ มีควายเผือกด้วยตั้งหลายตัว
กล้วยดอน
เพื่อไม่ให้ควายเห็น
<laughs> เราแอบเราแอบ
ต้องมาแอบควาย แม่น้อยสวัสดี เอาเลย ถอดเสื้อ เสื้อยังสีแดง
เปิ้นแอบเปิ้นแอบเปิ้นย่านควายเห็น
พี่นัทเปลี่ยนเสื้อกันไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อ